กลับมามอง หลังจากนั้นไม่นาน ชายหนุ่มผู้นั้นก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่แทนที่จะได้ไปสู่สุคติ หรือชดใช้กรรมในนรกภูมิ วิญญาณของเขากลับถูกดึงสู่ภพภูมิที่เรียกว่า เปรตวิสัย ร่างของเขาถูกยืดออกจนสูงใหญ่เท่าต้นตาล มือและเท้าใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัว แต่ปากของเขากลับหดเล็กลงเหลือเพียงขนาดเท่ารูเข็ม ณ ที่แห่งนั้น เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยและกระหายน้ำอย่างแสนสาหัส เปลวไฟแห่งความหิวแผดเผาอยู่ภายในร่างกายตลอดเวลา แม้จะเห็นอาหารและสายน้ำอยู่เบื้องหน้า แต่เขาก็ไม่สามารถกินหรือดื่มอะไรได้เลย ทำได้เพียงส่งเสียงโหยหวน กรีดร้องขอส่วนบุญจากมนุษย์โลก โดยเฉพาะจากญาติพี่น้องที่เคยทำบาปเอาไว้ เพื่อหวังว่าผลบุญนั้นจะช่วยให้เขาพ้นจากความทรมานอันเป็นนิรันดร์นี้ได้ ที่มา